โอเค สวัสดีครับ ว่าวันนี้นะครับจะมาสอนนะครับการลบข้อมูลหรือการล้างข้อมูลนะครับผม ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะครับผมโอเค ตอนแรกปกติเวลาเราล้างข้อมูลในโทรศัพท์เราจะมาที่ตัวจัดการใช่ไหมครับผมตัวจัดการโทรศัพท์ปุ๊บเนาะ พอเพิ่มประสิทธิภาพพออะไรพวกนี้นะครับปกติเราจะมาล้างข้อมูลตรงนี้ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ วันนี้นะครับมันจะมีที่หนึ่งนะครับที่ เราล้างข้อมูลเราจะได้พื้นที่ในการเก็บข้อมูลมาคืนมาเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนเนี้ย ข้อมูลในโทรศัพท์ของผมมันเหลืออยู่ห้าอ่ามันใช้ไป ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ จิกเนาะคราวนี้เดี๋ยวครูจะสอนนะครับผมล้างข้อมูลนะครับใน เขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชัน Google Chrome นะครับให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับเมื่อเราเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะครับ ให้เราไปที่จุดสามจุดข้างบนนะครับแล้วเลือกไปที่การตั้งค่า นะครับหลังจากนั้นนะครับเลื่อน นะครับเลื่อน มาที่คำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์ และเลื่อน นะครับผมไปที่ข้อมูลที่จัดเก็บนี่เลยเห็นไหมครับเนี่ยคือข้อมูลที่ มันแทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับเนี่ยเราเราลองกดล้างข้อมูลทั้งหมดดู เห็นไหมครับนี่คือข้อมูลที่โอ้โห เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผม สามจุดแปด จิกครับเราสามารถลบได้นะครับผมสามารถลบล้างได้เลยนะครับอ่าหรืออ่าเดี๋ยวผมจะลองล้างสักอันหนึ่งก็ได้เช่นของอ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไอ คิว เนี่ยผมคลิกเนี่ยนะครับกดล้างข้อมูลและรีเซ็ตนะครับผมปุ๊บ เห็นไหมครับอ่า แล้วเราตอนนี้คือล้างไปประมาณสองจิกแล้วนะครับอ่าเห็นไหมข้อมูลมันจะหายไปประมาณสอง สองจิกละเหลือ หนึ่งจุดแปด ละ นะครับคราวนี้เรามาดูนะครับอ่ามาดูข้อมูลในพื้นที่โทรศัพท์เรานะครับอ่าเมื่อกี้เราล้างไปเท่าไหร่ครับ อ่าเมื่อกี้เราล้างไปสามจิกแล้ว ปึ๊บเห็นไหมครับว่า อ่าข้อมูลนะมันจะลดลงนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับผมอ่าขอสแกนซ้ำ นะครับนี่คืออ่า เป็นพื้นที่ข้อมูลที่เราหลายๆคนอาจจะไม่เคยเข้าไปล้างเหมือนกับของผมเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับลองไปล้างดูนะครับ เราจะได้พื้นที่คืนมาอีกหลายจิกเลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามครูด้วยนะครับสวัสดีครับ